สวัสดีปีใหม่ครับ จะมาแจ้งข่าวครับพอดีYouTube ผมนะครับ ที่หลายคนเข้าไม่ได้แล้วโทรมาถามว่าเขาโดนบล็อกเหรอหรืออะไรเงี้ยเขา เข้าไปดูไม่ได้ ผมต้องขอโทษนะครับที่ลืมแจ้งนะครับ พอดียุ่งๆอยู่ ทำระบบที่ตึกใหม่ คือYouTube ผมเนี่ยโดนแฮ็กนะครับ จากชาวต่างชาตินะครับ ตั้งแต่ประมาณกรกฎาปีที่แล้วเนี่ยครับ เขาจะแฮ็กเข้ามาเป็นชื่อนี้เลยนะครับ ใครเข้าไปดูก็ระวังนิดนึง นะครับ ให้แนะนำว่าก็ไปกดเลิกติดตามนะครับ เพราะบางทีเข้าไปแล้วอาจจะโดนเหมือนผมก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะครับเขาแฮ็กไป แล้วเขาก็เปลี่ยนคลิปวิดีโอเป็นอะไรก็ไม่รู้ของเขาแหละ เขาอาจจะเอามาจากที่อื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นด้วยยอดคนติดตามมันค่อนข้างเยอะ เขาเลยอยากได้หรือเปล่านี่ก็ช่างมันเขาอยากได้ก็ให้ไป เพราะว่าพยายามกู้แล้วมันเสียเวลากู้พยายามมาประมาณ เกือบเดือนหนึ่งนะครับ ให้คนช่วยกู้มั่งอะไรมั่งก็เลยเสียเวลาผมเอาเวลามาทำงานดีกว่า ก็เลยยุ่งงานด้วย เพราะที่ตึก ทำงานเนี่ยก็วางระบบใหม่หมดเลย เพื่อรองรับการทำงานของปีนี้นะครับ ก็จะทำงานให้มันจริงจังมากขึ้น เพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือมันก็พร้อมเยอะขึ้นแล้ว ปีนี้ก็อยากจะทำอะไรแบบ ที่ตัวเองอยากทำบ้างนะครับ ก็เลย นึกขึ้นได้มาถ่ายคลิปแจ้งหน่อยเพราะหลายคนโทรมา ถามเรื่องนี้นะครับ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับ แต่ก็ช่างมันครับ ปีนี้ก็เริ่มใหม่ทำใหม่ คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยว่า คนที่ไม่มีความรู้เนี่ย เวลาจะติดตั้งเครื่องเสียงเลือกวิทยุยังไง เลือกดอกยังไง ดอกมันแตกต่างยังไงคุณสมบัติอะไรเงี้ยเอาเท่าที่ผมพอจะรู้นะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่ท่านเทพไม่ใช่นักวิชาการที่มาพูด อะไรขนาดนั้น เราพูดแบบบ้านๆเหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่เขาเล่นเครื่องเสียงกัน ไม่ใช่ จบปริญญาเอกหรือปริญญาโทแล้วมาเล่นอะไรงั้น ผมไม่ใช่คนแบบนั้น นะครับ ผมก็เล่นแบบพื้นๆไม่มีทับศัพท์ไม่มีอะไรละ ดอกลำโพงแม่เหล็กเท่านี้ มีความไวแบบนี้แบบนี้มันมีความไวมันมีผลยังไงอะไรเงี้ยเรามาคุยกัน นะครับ แล้วก็ สำหรับบางท่าน advance ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นการใช้เครื่องมือ นะครับ หรือคนที่อยากจะเป็นช่างหรืออยากจะติดตั้งรถตัวเอง แล้วอยากจะทำให้ระบบเนี่ยมัน สมบูรณ์มากขึ้นเป็นมืออาชีพมากขึ้น มันก็จำเป็นต้องใช้เครื่องมือ ผมก็จะเอา เครื่องไม้เครื่องมือหรือวิชาที่ผมสอน กับช่างเครื่องเสียงหลายๆคนที่มาเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกแบบตู้ปรับจูนอะไรเงี้ยในแบบที่คุณเข้าใจได้ง่ายๆ ไม่ต้องเป็นเทพไม่ต้องมานั่งจินตนาการว่า เฮ้ย เขาพูดแบบนี้คืออะไร เขาพูดแบบนี้มันเป็นยังไง เขาบอกว่าเสียงแบบเนี้ย เรานึกไม่ออกอะว่าเสียงที่เขาพูดสิ่งที่เขาพูดคืออะไร ผมเจอหลายคนที่มาเรียนกับผมแล้วไปเรียนกับท่านเทพพวกนี้เราไม่รู้เรื่อง เราก็จะมาคุยกันแบบธรรมดาแบบที่เห็นภาพขึ้นจอจับต้องได้ นะครับ เอาแบบง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าคนธรรมดาจะเข้าใจง่ายแล้วพอมีความรู้มีพื้นฐานแล้ว อาจจะไปต่อยอดคุยกับเทพพวกนั้นรู้เรื่องก็ได้แต่ผมคุยกับพวกเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะดูเขา พูดลอยๆพูดแบบ เขาอาจจะฟังออกอาจจะฟังได้จริงอย่างนั้นแต่ผมเป็นคนธรรมดาผม บางอย่างผมก็ฟังไม่ได้อย่างเขาผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด แต่ถ้าใช้เครื่องมือเนี่ยทุกคนเห็นภาพหมด เราคุยภาษาเดียวกันได้เอ้ยนี่ไงกราฟมันขึ้นแบบนี้อย่างนี้ คุณก็แก้แบบนี้แบบนี้ แล้วมันดีขึ้นไหมกราฟมันบอกอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะบางคนอาจจะชอบแบบจินตนาการแบบฉันเป็นเทพฉันไม่ต้องใช้เครื่องมือก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยความสุขความถนัดของแต่ละคน แตกต่างกันไปเพราะว่าเสียงที่เราทำออกมามันก็ยังไม่เหมือนกันเลย ความชอบก็ยังไม่เหมือนกันเลย ถูกไหม การเล่นเครื่องเสียงไม่มีผิดไม่มีถูกครับ มีแต่ความชอบล้วนๆ เราชอบแบบนี้ คนอื่นไม่ชอบช่างเขา โอเคครับแล้วเดี๋ยวปีนี้มาดูกันว่า ผมจะทำคลิปอะไรมาบ้างรบกวนฝากช่วยแชร์กันหน่อยนะครับเผื่อบางคน ที่เขาอยากจะหาความรู้หรือว่าเป็นพวกนักเล่นใหม่ๆช่างเครื่องเสียงใหม่ๆ ที่ตามหา YouTube ผมไม่เจออะไรเงี้ยหรืออยากจะหาความรู้ก็เข้ามาติดตามได้นะครับ ผมจะใช้ชื่อเดิมนะครับเป็น บอย จูนอัพ เหมือนเดิมจะได้ search หากันง่ายนะครับคนที่เก่าๆก็จะได้ search เข้ามาได้ ผมก็จะปีนี้กำลังเริ่มจะทำคลิปเรื่อยๆแล้วทยอยลงเรื่อยๆจะหาเวลาทำลงเรื่อยๆแล้วโอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่ยังติดตามกันอยู่ <laughs>